วัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับน้องเกียวของพี่นาริตะครับผม
โอ
น้องเกียว้เกียวกับป้อมาแล้วครับผม
เอ้า
ตื่นแต่เช้า เพิ่นมวนหลายเอ้ย
จุ่มเลย เดินมาลูก เอายืนนี่
ยืนครับยืน อยู่บ้านคุณยายนะครับ
เอาต้องตักลงนี่เอา
นอนอยู่บ้านคุณยายครับบ้านโตเกียว คนเยอะครับผม
ทิ้งให้หน่อยฮะทิ้งให้หน่อยหน่อย เฮ้ยทิ้งดูดิ
เกียว เกียวค่ะ บุกผีละบุกผีได้ละ บุกผีได้ละพี่
พี่พี่ตื่นหน่อยพี่
ครับ
หุยหุย อะหุยหุย
สวัสดีตอนเช้าครับผม
โดนต้องเป็นเลย
ขี่แตกแล้วว่าหันเนี่ย เมื่อวานนี่บ่ขี่บ่ไหวอ๋อ
บ่
เมื่อวานบ่ขี่เบิดมือเฮินเฮินเฮิน
การเดินทางแล้วบ่ขี่แล้วคือทำงานโรงเรียน
เอานั่งกันเมื่อยมันเมื่อยนั่งกันลูกนั่งพักไปกันนี่
หายเมื่อยลุงวะ
เอายืดอีกสมัย ยืดอีกสมัย โอ้
จ้ะ อาจารย์อาจารย์เอ๊ะ
เอาเฮ้ยโดดแห้งเลย
เพื่อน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 
เต็มหน้าห้านแล้วเว้ยบ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าของนี่ตาดีดค่ะก็ดีดได้ไหมอ๋อ
อ๋อ
นี่ตาอันดีดขึ้นสูงกว่านี้
เอานั่งพักไว้ นี่ ยังบัด
แต่ว่านี่ตาแพงขิงมันบ่คัน
ก็ไม่ยังลูก
อืม
ตอดเอาย่างเอาหลดอ่ะ
ตีนมัน
ส่วน
นี่ยังสิไปใส่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เพื่อนเพื่อนอย่างย่างอย่างย่าง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คือกบทุกสุกอยู่ป่ะ คือกบทุกสุกอยู่
บางทีที่ตาขึ้นได้ไงเปิ้งเงยเลย
นั่งตักลูกนั่งตักลูก นั่งตักลูกนี่ เอาสิไปใส่ บืนไปใช้
ยังไงผ่ามันผ่า
เบิ้งลูกเอาผ่าเบิ้ง เอาลูก
ไม่อยากได้อยากไปใส่วะ
เอายืน เบิ้งเชื่อยืน เอ้าเฮ้ยโดดมายืนเอาคือกลมทุกสุกอยู่ นั่งฉันนะนั่ง
หาแนวเล่นบ่เกี่ยว
ตีนเลยนะ ตีนเพื่อเด็ก
เดี๋ยวหิวเขาปั่นก่อนเด้อ
โอ้ยผมบ่หิวง่าย
กินก็ทุกๆเลย กินหน่อยๆ กินให้นี่ กินให้ว่า กินโตเกียวบ่ลูก ยังก็นั่งเขาเมาอยู่บัด ก็นั่งเขาเมาอยู่บัด โอ้ โอ้รูปยังนี่ เออรูปเมียวบ่ลูก เฮ้ย
เมียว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 
อืมอืม
โอ้ยแมวคือกัน
อืม อืม อืมฟาดแล้ว เกิดเลย
หลูว่าล่ำเอ้ย
เก่ง
เพื่อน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 
ตีนเดิน ตีนไหนนี่ เกิดฟาดแล้วค่ะนี่ก็ฟาดแล้ว
เดี๋ยวน้อยนี่น้อยกะนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยกะนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ